ครับอย่างนี้ฮะพอดีพี่น้องประชาชนอยู่จังหวัดนนทบุรีหรือบางบัวทองฮะผมบอกได้เลยว่าน้องคนนี้ กับแก๊งนะเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีฮะ ไม่ได้รู้จักกันเลยฮะ โดนแก้ว ที่เป็นในแตนเลส อีท่าไหนไม่รู้ฮะ ไปยับเลยครับ10-1อ่ะ จนตาเขาอ่ะ ทุกวันนี้ เจ็บปวดและเกือบใช้การไม่ได้ต้องกินยาฮะ ความจำนี่ก็ หลงหลงลืมลืมอ่ะ แล้วข้อสำคัญเนี่ย ก็แจ้งความผมเข้าใจว่าแจ้งความมาที่ตำรวจบางบัวทองนะฮะตำรวจเขาก็โอเคเขาก็น่ารักทุกคนก็ทำดี แต่ว่าเขาติดใจอ่ะ ที่มากองปราบในครั้งนี้ อยากจะให้กองปราบดูคดีนี้กับคุ้มครองพยานไม่กล้าเลยฮะกลายเป็นว่า แสนสาหัสนะฮะ เดินเนี่ยเดินมาเมื่อกี้จะล้มจะเซเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พ่อเขาพูดว่าเรื่องราวเป็นยังไง ถึงขอความช่วยเหลือผมแล้วก็กองปราบกับพี่นักข่าวทุกท่านครับเรียนเชิญเลยครับคุณพ่อครับอ่ะพูดเลยฮะว่าไงครับ
ลูกผมไปทำ
เอาแมสออกเลยครับว่าไงครับ
ลูกผมไปทำงานมากับผม แล้วก็ กลับบ้านมาได้แค่2 ทุ่มนอนตื่นมา2 ทุ่มแล้วก็ออกไปหาอะไรทาน พอออกไปหาอะไรทานก็เจอแก๊งวัยรุ่นขี่รถปาดหน้ามา แล้วก็มาตีลูกผมทั้งๆที่ว่าไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรเลย แล้วก็พอเราไปสืบทราบว่าใครตี คนนั้นก็กลับกลายเป็นว่าเป็นแก๊งใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดบางบัวทอง เราก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมเพราะว่าแก๊งเนี้ยโดนค่อนข้างบ่อย แล้วทำไมถึงยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีพกอาวุธปืน มีปืน มีแก๊งกันมากมายเลยครับ ผมก็เลยอยากจะทราบว่าทำไมเขาถึงยังหลุดรอดมาได้ แล้วพอไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะ ให้ดำเนินการให้ไว เพราะว่าแก๊งเนี้ย มีหมายมีอะไร แต่ว่าก็ยังหยุดหลุดไม่โดนจับ หมายเพิ่งหมดอายุความไปครับ พอดีถามกับร้อยเวรไป ร้อยเวรบอกเอ้าคนนี้เพิ่งโดนหมายจับไปแต่ว่าไอ้โดนหมายมีหมายจับอยู่แต่ว่าเพิ่งหมดอายุความ แล้วก็แก๊งเนี้ย ก่อเหตุบ่อยทั้งมีปาระเบิดตอนเคอร์ฟิวเมื่อปี 64 แล้วก็มียิงกัน เมื่อ 65 แสดงว่าเขาก่อเหตุทุกปีเลยครับ แล้วอยู่ๆลูกผมเนี่ย ซึ่งเป็นเด็กทำงาน เราเพิ่งกลับบ้านได้ไม่ถึง 10 วันครับ เราไปขายงานต่างจังหวัด
ไม่ได้มีเรื่องราวกันมาก่อนค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรกับเขาเลยถามลูกชายลูกชายก็บอกไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรเลย
ใช่ถ้ามีเรื่องราวแม่ยังพอทำใจรับได้
เดี๋ยวให้พ่อพูดก่อนอ่ะ
พฤติกรรมเขาอะค่ะ
ครับ
เขาก่อเหตุยังไงอะคะ
ขี่รถมาปุ๊บปาดหน้า พอปาดหน้าเสร็จปุ๊บลงมาปุ๊บรุมกระทืบเลยครับ ลูกผมมาแล้วก็พวกนี้มากันประมาณ10 คนได้ แล้วก็ทั้งต่อยทั้งเตะทั้งอะไรเสร็จ แล้วมันบอกว่าผิดตัว แล้วอย่างนี้ถามว่าประชาชนที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย จะอยู่กันยังไงครับ อยู่ๆมาจะตีใครก็ได้เหรอ แล้วเป็นแก๊งที่ไม่ใช่แก๊งเล็กนะครับ เนี่ยเอารูปให้ดูหน่อย
เห็นว่าตัวเพื่อนน้องเองก็ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ใช่ครับเนี่ยนี่คือแก๊งเขา
ทั้งหมด
เนี่ยครับแก๊งพวกนี้อยู่อย่างนี้
ให้นักข่าวดูครับ จับให้ดีครับ
เนี่ยแล้วก็
จับ
เอาภาพที่มีที่นั่งมา เนี่ยครับ
เนี่ย
นี่คือในแก๊งเขา
จับให้
เนี่ยครับ
สืบบอกว่า
สื่อบอกว่ามีปืนตลอดเวลาแต่ทำไมยังอยู่ในสังคมได้ทั้งที่มันรู้ว่ามีปืน เนี่ย
เฉยๆดูให้เขาดู
ปกติน้องใช้เส้นทางนั้นบ่อยไหมคะ
คือเป็นซอยบ้านเราครับ
อ๋อเป็นซอยบ้าน
เป็นซอยในบ้านที่ว่าจะต้องไปขี่รถไปหาอาหารทานอะไรเงี้ยจะอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้จากเราอยู่ซอยประมาณห่างประมาณ2 กิโลกับร้านอาหารเราก็จะมีขี่รถไปทานหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแก๊งพวกนี้มาเกิดแล้วก็มาอยู่ๆลูกผมเนี่ยเพิ่งกลับมาแล้วมาโดนตี ก็ไม่รู้เลยว่าทำไมถึงโดนแล้วก็พอถามเขาก็บอกไม่รู้จักพวกนี้
ในส่วนอาการบาดเจ็บนะตอนนี้น้องอาการเป็นยังไงบ้าง
เปิดตาให้ดูที่ครับให้พี่นักข่าวดูตาหน่อยครับ
เนี่ย หมอบอกว่า
ดูตาหน่อยฮะ
กระดูกแก้มหน้าร้าวแล้วก็ต้องผ่าใส่พลาสติก ถึงขั้นต้องใส่พลาสติก เบ้าตาแตกครับแล้วก็เน้นแต่ท้ายทอยอย่างเดียวเลยครับไอ้แก้วเยติที่เป็นถุงหนังอะ ฟาดลงเน้นแต่ท้ายทอยกับหมวกกันน็อก
หันให้พี่นักข่าวดูครับ
เนี่ย ครับอันนี้นักข่าวดู
เนี่ยครับ
หันหน้า
หันหน้าตรง
ปกติแก๊งนี้มักจะไปเที่ยวเล่นตรงนั้นบ่อยไหมคะพ่อหรือว่า
เขาอยู่ในย่านนั้นเลยครับ
อยู่ย่านนั้นเลยเนาะ
ใช่อยู่ในย่านนั้นแต่ทำไมผมก็ไปบอกว่าให้ช่วยไปจับตากวาดล้างพวกนี้หน่อย
เห็นว่าหลังเกิดเหตุแล้วก็มีโอกาสติดต่อกับทางหัวหน้าแก๊ง
มองกล้องมองกล้อง มีไหมที่จะ
ใช่ครับ
เขาว่าไงบ้างอะคะ
เยียวยาให้ตังอะไร
เขาบอกว่าเขาจะให้ตังค์และให้เรื่องจบไม่ให้คดีไม่ให้มีคดีความได้ไหมเพราะว่าถ้าปล่อยไปลูกคนอื่นหลานคนอื่นต่อไปจะอยู่กันยังไงแล้วพวกเราก็มีเนี่ยพวกเนี้ยที่ยังต้องเรียนอยู่แถวนั้นอยู่
เขาได้บอกไหมคะว่ามันเกิดจากอะไร ที่มีการพูดคุยกัน
ที่เราทราบก็คือเขามีเรื่องกับคนอื่นแล้วก็ลูกเนี่ยไม่เกี่ยว แล้วเขาก็เลย พอตีเสร็จแล้วเขาบอกว่าผิดตัว
ขอโทษ
มาจะขอโทษ จะให้ไม่เอาไม่ดำเนินไม่ดำเนินคดีเขา เราก็เลยบอกเอาอย่างนี้อยู่ต่อไปเดี๋ยวมันก็หลุดมันก็ไปทำอีก เพราะว่าดูแล้วไม่ได้สลดดูจากในที่เขาโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สลดอะไรเลย
ณตอนนี้ค่ะครอบครัวกังวลในเรื่อง ของอะไร
ความปลอดภัยครับเราอยากได้ความปลอดภัยเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในที่นั้นอ่ะเพราะบ้านเราซื้อที่นั่นเราต้องเข้าออกตลอดแล้วถามเจ้าหน้าที่ว่าจับได้ไหมอะไรได้ไหมต้องรอหมายศาล ถ้ารอหมายศาลถึงจะจับได้แล้วถามว่าถ้าปล่อยไปสมมติว่าผมปล่อยไป แล้วเขาเจอผมหรือว่าเจอลูกผมเขาทำร้ายเราอีกเราจะทำยังไง
ตอนนี้ไม่กล้าออกเห็นว่า
ครับตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยครับตอนนี้สั่งอาหารกินที่บ้านอย่างเดียวเลย
กลัว เขากลัวมาก
กลัวว่าไปเจอแล้วเขาจะทำร้ายเรา เราก็เลยว่ามันอยู่ในย่านนั้นด้วยครับ
แล้วเบื้องต้นทางตำรวจว่าไงบ้างคะณตอนนี้
ตอนนี้ก็บอกว่าให้ไปหาตัวคนที่ทำ
ในส่วนของคดี
หาตัวคนที่ทำสักคนหนึ่งเพื่อจะมา จับ ให้หาตัวคนร้ายว่าเป็นใครซึ่งเราถามว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปหาเราเนี่ยแค่ไปหากล้องวงจรปิดมาให้ ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็หากลุ่มคนที่ทำเพราะว่ามีคนให้เบาะแสมาว่าเป็นกลุ่มนี้เราก็เลยไปหาแล้วก็เจอภาพวงจรปิดเป็นคนในกลุ่มนี้จริงๆ พอเสร็จเพื่อนที่บอกว่าต้องไปจับไอ้คนหนึ่งมาก่อนถึงจะออกหมายจับได้บอกอ้าว
ใครบอกว่าให้
สารวัตรสืบครับ
สารวัตรสืบ
ใช่
สภ.
บางบัวทองครับ
บางบัวทองพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่ามีปืนอ้าวไอ้คนนี้มันมีปืนนี่มันพกปืนตลอดบอกอ้าว
อืม
พี่ก็รู้ว่ามันมีปืนพี่ไม่จับมัน แล้วก็พอขึ้นไปที่ร้อยเวรร้อยเวรท่านบอกว่าอ้าวคนนี้มีหมายอยู่เพิ่งหมดอายุความไป บอกอ้าวมีหมายก็ไม่ได้จับอีก ทั้งมีปืนทั้งมีหมายทำไมไม่โดนอะไร
อืม ครับ
วันเกิดเหตุมีภาพหรือมีคลิปอะไรบ้างไหม
มีครับมีภาพมีคลิปมีวิดีโอครับเราไปขอมาเพราะว่าเขาให้เราไปขอ
ให้เราไปขอ
ครับแทนที่ว่าจริงๆตามหลักพวกนี้ต้องเป็นฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่เกิดเหตุถ่ายรูปอะไรเงี้ยกลายเป็นเราต้องไปลงพื้นที่หาข้อมูลหาช่องแชทหาว่ารูปภาพเป็นใครมีอาวุธยังไง
ฝ่ายสืบสวนไม่ไปหาไม่ไปดู
เอง
วันเกิดเหตุตำรวจท้องที่เขาไปดูที่เกิดเหตุนะ
ไม่ครับเท่าที่นั่นไม่ได้ไป
ไม่ได้รับแจ้งเหตุใช่ไหม
รับแจ้งก่อนครับ
น้องไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
นิดนึง
แล้วที่โรงพยาบาลแจ้งไหมว่าถูกทำร้ายมามีตำรวจไปไหม
อ่ะ อ่ะพูดเลยครับ
เดี๋ยวผมขอหยุด
อะไรนะพี่ เข้าใจไหม
พักแป๊บนึง
นี่พูดสื่อสารได้ไหม
พอได้ค่ะอะไร
พอพูดได้ไหมอ่ะพูดเลยฮะ
ยังเขายังมึนๆเบลอๆอยู่ค่ะ
กระทบไม่ค่อยรู้เรื่องครับอ่ะพูดเลยฮะ
พี่ถามนิดนึงตอนเกิดเหตุอะค่ะเขาได้พูดอะไรไหมก่อนที่จะมารุมทำร้ายร่างกายเรา
เอาเขาถามอ่ะ
ตอนปาดรถกันอะ
อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันพี่ ใช่ครับ
ตอนระหว่างที่เขาทำร้ายร่างกายเราเราพยายามขอแบบเอ้ยพี่หยุดหรือ
โอ้มันไม่มีโอกาสได้พูดเลยพี่แม่งกระทืบแบบ10-1อะพี่
เราก็ยืน
10-1
เราก็ยืนยันนะว่า
ไปกี่คนอ่ะ ไปกี่คน
ไปสองคนกับเพื่อน
อีกคนโดนไหม
ใช่
อีกคนก็
คนโดน
โดน
โดนครับ
ค่ะ
น้อยครับ
โดนน้อยกว่าผมอีกพี่ทั้งที่ผมไม่รู้เรื่องเลย
โดนน้อย
ไม่รู้เรื่องเลย
เรายืนยันนะว่าเราไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มนี้เลย
ใช่พี่ยืนยันเลยครับไม่รู้จักไม่รู้เรื่อง
อืม
ขนาดตอนกระทืบมาพ่อเอาคลิปให้ผมดูถามว่าคนนี้ใคร
อืม
ผมยังไม่รู้เลยพี่
อืม ตอนนี้อาการเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็นอนกลางคืนก็ตื่นมาปวดหัวต้องอัดยากินยาตลอดเลยพี่ไม่ขาดยา
อืม
ขาดยาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อืม
เหมือนตอนนี้ก็เริ่มปวดแล้วครับ
อืม
นั่งรถมารถสั่นก็ไม่ได้ พอยาหมดฤทธิ์ก็ต้องคอยใส่ยาตลอด
เคยเห็นกลุ่มพวกนี้เขาบ้างไหม ก่อนหน้าที่เกิดเรื่องวันนั้นอ่ะ
ก็
เคยเห็นไหมครับ
ก่อนหน้าเพราะไม่เคยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เขตนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวถามอ่ะ
อ๋อครับ
ก่อนหน้าก็ไม่เคยพี่เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านผมไปออกทำงานตามต่างจังหวัดกับแม่ครับ
อืม
เขาทำมาหากินเลี้ยงแม่
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านตั้งแต่ออกเรียนมาก็ไปทำงานกับพ่อกับแม่ตลอดเลยครับ
ครับ
กลับบ้านมาทีก็8 เดือนครั้ง9 เดือนครั้งเงี้ยพี่
ก็นานๆจะกลับเข้ามาใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนไปที่โรงพยาบาลนะมีคนพาไป
พี่สาวพา
พี่สาวพี่สาวพาไป
ครับ
แล้วก็มีตำรวจไป ทางโรงพยาบาล
ไม่มี
ไม่มีพี่
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะถามโรงพยาบาลแล้วว่าจะแจ้งความให้ไหมโรงพยาบาลก็บอกว่าโรงพยาบาลไม่ได้รับที่จะแจ้งให้อะค่ะเพราะว่าปกติการรุมทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ด้วยแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าให้ไปแจ้งเองเลย
โอเค ให้ไปแจ้งเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอคุณแม่เขาอยากจะพูดนะความในใจมา ขอความเป็นธรรมขอความเมตตายืนเลยครับพูดเลยครับ
ค่ะ แม่ก็กราบขอความเป็นธรรมให้ลูกชายนะคะ ผ่านสื่อทุกๆช่องทางเลยค่ะ ขอความเป็นธรรมให้กับลูกแม่ด้วย เพราะว่าลูกแม่ไม่ผิด นะคะ ลูกแม่ไม่มีความรู้ไม่มีเรื่องราวกับ
คู่กรณี
คู่กรณีพวกนี้เลย ใช่แล้วแม่ตอนเนี้ย การเป็นอยู่ลำบากค่ะ กลัวจะออกบ้านก็กลัวกลัวเขาจะมาดักทำร้ายไม่กล้าออก
ไม่กล้าออก
ไม่กล้าใช้ชีวิตออกนอกบ้านนอกหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้ จะซื้ออาหารการกินหรืออะไรจะไปไหนทำอะไรทำไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ด้วยใช้ชีวิตปกติก็ลำบากเพราะด้วยบาดแผลอยู่แล้ว ก็เลยขอความเป็นธรรมค่ะ ขอช่วยเหลือให้ เขาเรียกอะไรอะ ปราบพวกนี้ค่ะ ให้ปราบพวกนี้ให้หมดไป คุ้มครองตัวเอง คุ้มครองครอบครัว ให้ได้อยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ
เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 22 ตอนประมาณ 5 ทุ่ม
22 เดือน
มีนาเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
มีนาคมนี้นะ 5 ทุ่ม
ใช่ ขอความเป็นธรรม ขอความช่วยเหลือค่ะ รบกวนจ่าคิงให้พามาที่นี่เพื่อต้องการความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังที่ว่าชาวบ้านว่าไงฮะที่ว่าแก๊งนี้ เป็นยังไงครับพฤติกรรม
ที่ไปขอดูกล้องนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นในละแวกนั้นเขาบอกว่าพวกนี้เป็นกลุ่มมีอิทธิพล เป็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ ซึ่งมานัดรวมตัวกันอยู่แถวซอยหมู่บ้าน มีแบบเหมือนพกอาวุธปืน เหมือนตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอาวุธปืน มีของเขาเรียกอะไรนะ พวกอาวุธอะค่ะ พวกมีด พวกอีโบะพวกอะไรอย่างเงี้ย พกติดตัวตลอดเวลา แต่ว่าทำไมตำรวจสายตรวจแถวบ้านจับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยทำไมถึงปล่อยเด็กพวกนี้มาใช้ชีวิตได้แบบนี้ มันต้องมีอิทธิพลใช่ไหมคะ ถึงจะมีใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เพราะถ้าเด็กทั่วไปคงไม่กล้าพกปืนพกมีด ปืนผาหน้าไม้ออกมาข้างนอก
พอจะรู้ชื่อแก๊งใช่ไหม
แก๊งเนี่ยเขาพูด
แก๊งออฟไลน์ค่ะ
ออฟไลน์
จากที่ชาวบ้านบอกมาค่ะ เป็นแก๊งออฟไลน์ มี
เป็นเด็กในบางบัวทองนั่นนะ
ใช่เป็นแก๊งใหญ่ค่ะ
หัวหน้าแก๊งอายุเท่าไหร่
หัวหน้าแก๊งน่าจะอยู่ประมาณ 29 ค่ะ ใช่ น่าจะมีอิทธิพลนะคะ
หัวหน้าแก๊ง
ชื่ออะไร
มี
ชื่อออฟค่ะ ชื่อจริง
ชื่อออฟ
สุนัย
สุนัยสุวรรณวารี
สุวรรณวารี
ไม่ต้อง
ชื่อเล่นพอ
ชื่อออฟค่ะ ใช่ แต่ พวกที่มารุมทำร้ายเนี่ยคือไม่รู้จักเลย รู้แค่คนเดียว
แล้วไอ้ คนที่ใช้เยติตีเราเนี่ย คือหัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่ฮะที่ว่าดูในกล้องวงจรปิด
ออฟเนี่ยเหรอครับ
ใช่
จำได้แล้วใช่ไหมใครฮะ
ใช่ไหม
ใช่นะเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด
มีออฟร่วมด้วย
มีภาพ มีค่ะ
มีรูปฮะเขารู้ตัวแล้วครับตอนนี้ครับ
มีรูป เพราะว่าอยู่ในนั้นประมาณ7-10 คนนะคะที่ลุง
22นี่ 26 4 วัน
ใช่
4 วันเรา ผู้เสียหายเรายังรู้ตัวเลยว่า
รู้ตั้งแต่วันที่โดนทำร้ายเลยค่ะ
คนร้ายเป็นใครคนกระทำยังไง ใช่แต่ตำรวจบางบัวทองเนี่ย
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
กลับไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะ
ให้ผู้เสียหายเนี่ยมาตามหาเอง
ตามหาเอาเองใช่
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะ
รู้ตัวแล้วค่ะ
รู้ตัวแล้วครับ
ผู้บัญชาการภาคหนึ่งควรทำไงบอกไปเลย
ครับอย่างนี้ฮะ ผมเรียนถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับท่านครับและผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรีและผู้กำกับบางบัวทองยังไงท่านต้องลงมาดูเรื่องนี้นะฮะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับเนี่ยน้องเนี่ยโดนตีตาแตกแล้วเนี่ยให้ผู้เสียหายเนี่ยลงไปดูเองฮะแล้วเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ตำรวจต้องไปดูฮะต้องเยียวยาชาวบ้านต้องไปดู1 2 3ผมฝากไว้เลยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฮะรบกวนท่านด้วยท่านต้องดูนะฮะ ไม่กล้าออกไปไหน ทำเป็นเมืองคาร์บอยไปได้ท่านไม่กล้าออกไปไหนแล้วสั่งกับข้าว ต้องสั่งแก๊ปอะแทนที่เขาจะได้ออกไปเลือกอยากกินอะไรแล้วตอนนี้ออกไม่ได้ฮะยังไงก็
ยิ่งวันนี้ออกข่าว
ฝากเลยครับท่าน
ออกสื่อเป็นข่าวตอนนี้เราจะต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย
นะ เนี่ยครับก็ฝากดูแลด้วยฮะ
เนี่ยครับกลัวอย่างเงี้ยเพราะเราเปิดหน้าเราอยู่ที่สว่าง
ครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวลองจะมีอะไรพูดอีกไหมฮะ
อย่างนี้ก็ต้องขอฝากตำรวจครับช่วยดูแลหน่อยเพราะเราก็คงจะทำอะไรไม่ได้แต่ให้เราไปพกปืนยิงไล่ยิงกับเขาเราก็ไม่ถนัดครับผมพวกนี้ ถ้าเราไปทำเราก็ต้องเดือดร้อนอีก
เอามาด้านนี้ครับมาด้านนี้ฮะ นี่คุณพ่อเขาก็เดินไม่ได้ฮะต้องใช้ไม้เท้า ครับขอร้องว่าไงพูดเลยครับ
ครับขอร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศนะครับช่วยกวาดล้างแก๊งพวกนี้ครับเพราะว่าเราประชาชนอยู่อย่างเงี้ยอยู่ด้วยความหวาดผวาครับกฎหมายก็น่าจะแก้ได้แล้วครับเพราะว่าเป็นพวกเนี้ยทำแล้วก็หลุดออกมาอยู่ตลอดถ้ากลับไปเช็คประวัติเนี่ยมีทุกปีนะครับ ทำกันทุกปีแล้วก็ยังอยู่กันทุกปีด้วยครับไม่ติดคุกไม่อะไรสักทีเราอยากให้ดำเนินกฎหมายให้ถึงที่สุดครับพวกนี้ เราเอาเรื่องเต็มที่ครับถึงเราไม่มีเวลาเราก็จะลงมาครับ
ครับเดี๋ยวสรุปขอสรุป1 นาทีฮะ อย่างนี้ฮะวันนี้ก็พาครอบครัว จากบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีก็มาขอความเป็นธรรมที่กองปราบครับก็ดูเรื่องคดีก็หนึ่งวันนี้ผู้เสียหายเนี่ยอยากจะให้ทางกองปราบเนี่ย ลงมาช่วยเหลือคดีแล้วก็คุ้มครองพยานฮะเพราะเกรงว่า ถูกทำร้ายเพราะว่าสาเหตุที่โกถูกทำร้ายมาครั้งนี้เขาออกไปไหนไม่ได้ ไม่เหมือนประชาชนทั่วไปฮะไปห้างไปอะไรไปเที่ยวไปซื้อของมานั่งกินแต่ตอนนี้ไม่มีนะฮะต้องสั่งข้าวมากิน ที่บ้านกันครับผมก็อยากฝาก ผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือท่านผู้การจิรภพภูริเดชนะเพราะว่าอยากจะให้ดูแลเคสนี้เป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นแก๊งใหญ่มากครับท่านครับก็เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายเข้าพบพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
เนี่ย ครับ
มีรูปโชว์รูป
มี
โชว์รูป
แก๊งเมื่อกี้หน่อยครับ
รูปที่ว่าถ่ายอยู่ไหนที่ว่าในโทรศัพท์
พ่อมีเบอร์ ที่ เมียคนรับ
นี่ขนาดตีผิดตัวยังตาแตกข้างหนึ่งเลยถ้าถูกตัว
มีครับ ครับตีเสร็จแล้วถึงจะมาบอกว่าผิดตัว
ถ้าบางทีถูกตัวนี่โอ้โหคง
ในรูปที่ว่าอยู่ในโต๊ะสนุกที่ว่าเจอ
ไม่รอด
เบอร์โทร
ตัวแล้ว เดี๋ยวพอดีญาติฮะพอดีคุณแม่เขาที่เขาไปหากล้องวงจรปิดมาเจอฮะเนี่ย
ใช่ไหม
ที่ว่าหัวหน้าแก๊งทำร้ายลูกฮะเนี่ยฮะเจอตัวแล้วครับ
091 835
เนี่ยครับให้ผู้สื่อข่าวดูดิ
6851
คนไหนครับ
เบอร์ผู้หญิงที่เขาติดต่อมาว่าจะให้ปิดคดีโดยที่ไม่ให้แจ้งความให้
เมีย
จ่ายเงินและให้จบเลย
เขาบอกไหมว่าเขาเป็นใครเมียอ๋อ
คนไหน
ใช่ครับ
ที่ถือโอเคนิ่งๆนะครับ
เราก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองแบบนี้เหมือนกันนะเห็นข่าวเด็กโดนตีมั่วซั่วอะไรเงี้ย
ไหนครับ
น้องอายุเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
น้องอายุเท่าไหร่
เนี่ยค่ะ
ลูกชายอายุ18
แล้วพ่ออายุเท่าไหร่
เนี่ย
พ่ออายุ 40
คนเดียวกันที่ตีลูกเขาคืนนั้นฮะ เนี่ยครับเจอตัวแล้วครับ
อันนี้คือเราไปหาไปขอเองนะ
ที่ไหนฮะ
ที่โต๊ะสนุกที่แถวนั้นที่เขาไปอยู่กัน
โต๊ะสนุก
คลิปเหรอคะ
ใช่ครับ
คลิปครับ
ไม่ใช่คลิปตรงร้านหมูกระทะถูกไหม
อันนี้
อาทิต
คลิปใหม่
หมูกระทะก็มีอันนี้เป็นคลิปใหม่
รงเนี้ยคือทั้งหมดที่รุมทำร้าย
ครับ
ที่พอจะเห็นหน้าค่ะ
รูปมีใบเดียว
มีรูปอีกไหมช่วยถือรูปหน่อยช่วยถือรูปหน่อย
พ่อมีเบอร์พ่อ
ไม่มีเลยครับเดี๋ยวปวดขา
รูป
เหนื่อยไหม
ตัวนี้หน่อยรูปตัวตัวไหนมีไหม
เป็นเกาต์แล้วมันปวด
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อเพชรรัตน์
ที่ใบชื่อใบในแจ้งความเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาถือรูปคนเจ็บก็ได้
ถือรูปคนเจ็บหน่อยครับ
พอเรามาดูกล้องปุ๊บจำได้ว่าเป็นพวกนี้ใช่แล้วคนที่นั่นที่เขาดูที่เขารู้จักก็คือพวกนี้ไอ้พวกนี้เขาบอกเลยเป็นคนนี้ แล้วเราก็เห็นหน้าแล้วเราก็ดูจากในนั้นแล้วเสร็จปุ๊บโทรไปติดต่อเขาก็รับว่าเป็นเดอะโมดิเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ผู้เสียหายบอกจำได้ใส่เสื้อตัวเดียวกัน
เดอะโมดิ
ใช่
เดอะโมดิ
เดอะโมดิ
ก็จำได้ใช่ไหมฮะ จำได้นะใส่เสื้อตัวเดียวกันครับ
เนี่ยค่ะเสื้อที่ก่อที่ใส่ตอนก่อเหตุอะค่ะ
เสื้อให้เขาดูที่ฮะ ให้ผู้สื่อข่าวมองที่ครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่หมู่บ้านเรา อันนี้เป็นหมู่บ้านเรา
นี่ค่ะ
เนี่ยครับ
แต่เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
วันที่เขาก่อเหตุเขาใส่เสื้อสีน้ำเงินค่ะ
หมายถึงว่าตรงข้ามหมู่บ้านใช่ ไม่ครับเป็นบ้านเป็นชาวบ้านเก่าโบราณที่อยู่ในย่านนั้นอยู่แล้ว ถ้าไปหาคนชื่อออฟเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยากจะบอกกัน บ้านเขา
มา มองกล้อง มองกล้อง มาเข้ามา นี่ด้านนี้ครับ
กองสองใช่ไหมกองสอง
กล้องสอง
พอดีร้อยเวรก็รอบอกผม มาแล้ว
อยู่แล้ว
อ้าว แต่เขาจะโดนได้เลยก่อน
ใช่
ไม่เลย บอกเขาไปล่วงหน้าแล้ว
ก็
นี่ ไม่ต้องเข้านะอยู่นี่นะ